พรานสิงห์ก็ถามขึ้นต่ออีกว่าพ่อหนุ่ม รู้ข่าวนี้ได้อย่างไร แล้วเอ็งชื่ออะไร แล้วไปยังไงมายังไง ช่วยอธิบายให้ข้าเข้าใจทีเถิดข้างงไปหมดแล้ว ชายลึกลับผู้นั้นก็ตอบมาว่า ฉันชื่อบุญเหลือ ฉันเดินทางมาจากจังหวัดอุทัยธานี ตั้งใจว่าจะเดินชมนกชมไม้เล่นตามประสา ค่ำไหนก็นอนนั่น ข้าเป็นคนไม่มีบ้านไม่มีเรือน อ้าว ทำไมเองถึงพูดเช่นนั้นล่ะ พ่อแม่เองไม่มีหรือไงพรานสิงห์พูด ฉันเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ ตั้งแต่ฉันจำความได้ มีพระอาจารย์ชุบเลี้ยงฉันมาตั้งแต่ใบเบาะ ท่านก็เลยตั้งชื่อให้ฉันว่าบุญเหลือ ครั้งหนึ่ง ฉันเคยถามพระอาจารย์ว่า พ่อแม่ฉันอยู่ที่ไหน ท่านก็เล่าว่า มีอยู่วันหนึ่ง ตอนนั้นเป็นเวลา6 โมงเช้า ท่านกำลังเตรียมตัวเพื่อออกไปบิณฑบาต ในระหว่างที่ท่านกำลังจะเดินออกนอกประตูวัด ท่านสังเกตเห็นสุนัขตัวหนึ่ง มันคาบอะไรบางอย่างวิ่งตรงมาหาท่าน เมื่อสุนัขตัวนั้นวิ่งมาถึงยังจุดที่ท่านยืนอยู่ มันก็วางสิ่งที่คาบมาลงไว้บนพื้น สิ่งที่สุนัขตัวนั้นคาบมาก็คือฉันเอง พระอาจารย์ได้ให้คนป่าวประกาศตามหาพ่อแม่ของฉัน อยู่นานหลายเดือนแต่ไร้วี่แววท่านจึงตัดสินใจเลี้ยงไว้ แล้วตั้งชื่อให้ฉันว่าบุญเหลือ ชีวิตเองมันช่างน่าสงสารเสียจริงบุญเหลือเอ้ย พรานสิงห์กล่าวขึ้น พร้อมกับเอามือตบไหล่เบาๆด้วยความเมตตา เอาละเอาละ ไหนเองลองเล่าสิ ได้ข่าวเสือตัวนี้มาได้ยังไง พรานสิงห์รีบถามต่อ ในระหว่างที่ฉันเดินมาจากจังหวัดอุทัย ผ่านหมู่บ้านมาหลายหมู่บ้าน จนมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งห่างจากจุดนี้ใช้เวลาเดินเท้าประมาณ3 วัน ฉันได้ยินชาวบ้านในตลาดพูดคุยกันว่า หมู่บ้านแห่งนี้มีเสือร้ายกินคน มันออกอาละวาดมานานหลายปี ไม่ค่อยจะมีใครกล้าเข้าออกหมู่บ้านแห่งนี้มากนัก ฉันได้ยินพวกขายของป่าพูดคุยกันว่า มีแค่พรานสิงห์คนเดียวที่เคยเจอเสือตัวนี้ เมื่อหลายปีที่แล้ว ขนาดพรานสิงห์ยังทำอะไรมันไม่ได้เลย ฉันได้ยืนฟังอยู่เงียบๆโดยที่ไม่พูดหรือไม่ถามอะไรจากคนพวกนั้น ฉันรู้แค่ว่าจะต้องออกตามหาพรานสิงห์ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านพวกนั้น บุญเหลือพูด และบุญเหลือก็พูดต่ออีกว่า นี่แหละจ้ะ ที่ไปที่มาของฉัน เองนี่มันช่างกล้านะเจ้าบุญเหลือ แล้วเองทำไมถึงมาสนใจเรื่องนี้ล่ะ เองจะตามล่ามันหรือ พรานสิงห์พูดขึ้นด้วยหน้าตายิ้มแย้มและขบขัน ใช่จ้ะ ฉันจะออกตามล่ามันเอง ไม่ลองก็ไม่รู้ บุญเหลือพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นและจริงจัง เอาละเอาละ เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน แล้วเองกินข้าวกินปลามาหรือยัง มามากินข้าวกินปลากันก่อน ข้าก็เริ่มหิวแล้วสิ กินพร้อมกันกับข้านี่แหละ กินอิ่มแล้วเราค่อยมาปรึกษาหารือกัน พรานสิงห์พูดขึ้น ในขณะที่กำลังเปิดตู้กับข้าวเพื่อตระเตรียมอาหาร ในระหว่างที่ทั้งสองคนร่วมวงอาหาร ก็ได้พูดคุยอะไรกันเรื่อยเปื่อย โดยไม่มีอะไรจริงจังมากนัก หลังจากที่ทั้งสองคนกินข้าวกินปลาจนอิ่มหนำสำราญแล้ว พรานสิงห์ก็ตั้งคำถามขึ้นมาทันที นี่เจ้าบุญเหลือ เอ็งมั่นใจได้อย่างไรหรือ ว่าจะตามหาเสือตัวนั้นจนเจอและปราบมันได้ ขนาดข้าเข้าป่าอยู่เป็นประจำ ยังไม่เจอมันเลย เคยเจอครั้งเดียวก็เนิ่นนานมาแล้ว เอาน่าเชื่อฉันเถอะพรานสิงห์ ฉันก็พอมีวิธีอยู่บ้าง ต่อให้มันฉลาดสักแค่ไหน มันก็ไม่ฉลาดไปซะทุกอย่างหรอก ฉันจะใช้วิธีนั่งซาก บุญเหลือได้ตอบมาด้วยหน้าตาอันยิ้มแย้มและปนหัวเราะ เขามองเห็นเป็นเรื่องธรรมดาไป แล้วเองจะเริ่มต้นอย่างไรล่ะ บอกให้ข้าเข้าใจก่อนจะได้ไหม พรานสิงห์ถาม พร้อมกับทำหน้างงๆ ขนาดวัวที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ในไร่ในสวน มันยังเคยมาลากเอาไปกินตั้งหลายครั้ง แต่ทำไมถึงไม่มีใครตามรอยมันไป เสือมันจะต้องกลับมากินซากของมันอยู่แล้ว เราก็ตามไปดูว่ามันลากเหยื่อของมันไปไว้ที่ไหน บุญเหลือตอบ จริงอย่างที่เองพูดนั่นแหละ ข้าเป็นพรานมาตั้งนาน ทำไมข้าถึงคิดไม่ได้วะ พรานสิงห์พูดขึ้น พร้อมกับเอามือเขกหน้าผากตัวเองเบาๆ เสือมันมาลากวัวของชาวบ้าน ไปครั้งล่าสุดนานแค่ไหนแล้วหรือ บุญเหลือถาม ครั้งล่าสุดเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมานี่เอง พรานสิงห์ตอบ แบบนี้ก็ดีเลยสิ อีกไม่นานมันก็คงจะโผล่หัวออกมาเป็นเป้าให้เรา บุญเหลือพูดขึ้น ด้วยหน้าตาที่เคร่งขรึม และทอดสายตาออกไปยังเบื้องนอกอย่างไร้จุดหมาย บุญเหลือพูดต่ออีกว่า พรานสิงห์ บอกคนในหมู่บ้านไว้ด้วย ถ้าวัวใครหาย ให้รีบมาบอก เราจะได้สะกดรอยตามและออกตามล่ามัน หลังจากบุญเหลือพูดจบ ก็ได้เดินไปหยิบย่ามคล้ายย่ามพระธุดงค์ และถุงกระสอบที่เอาเชือกปอพันไว้ของตนเอง ที่สะพายมาตั้งแต่แรก นำเอาออกมาวางไว้บนแคร่ แล้วค่อยๆเปิดดูของด้านใน บุญเหลือเปิดของที่อยู่ในกระสอบสีน้ำตาลก่อน ค่อยๆคลายเชือกออกมาทีละด้านจนหมด จากนั้นก็ล้วงมือเข้าไป และหยิบของชนิดหนึ่งออกมา มันคือปืนลูกซองยาว ที่ถูกหุ้มห่อด้วยผ้าสีย้อมฝาดอีกหนึ่งชั้น บนผ้าผืนนั้นมีรอยจานอักขระเต็มทั้งผืน ส่วนในย่ามอีกหนึ่งใบ มีลูกปืนของปืนลูกซอง และมีมีดหมออีกหนึ่งเล่ม บุญเหลือหยิบออกมาให้พรานสิงห์ดูแค่สองอย่างเท่านั้น เมื่อพรานสิงห์ได้เห็น สิ่งของที่บุญเหลือหยิบออกมาให้ดูถึงกับตกตะลึง ถามมาละล่ำละลักว่า เจ้าบุญเหลือ เอ็งเล่นของหรือ เปล่าหรอกพรานสิงห์ ฉันไม่ได้เล่นของหรือมนต์ดำอะไรหรอก แต่มันเป็นวิชาที่พระอาจารย์ที่ท่านชุบเลี้ยงฉันมาสอนฉันมาอีกทีจ้ะ ท่านบอกกับฉันว่าเอาไว้สำหรับปกป้องคุ้มภัยตัวเอง หลังจากบุญเหลือพูดจบ พรานสิงห์แกก็เดินเข้าไปในบ้าน จัดหาที่หลับที่นอนให้เจ้าบุญเหลือ ไว้สำหรับพักผ่อนกายเอาแรงก่อน นี่เจ้าบุญเหลือ เอ็งเอาของขึ้นมาไว้บนบ้านก่อนมา ข้าจัดที่หลับที่นอนให้เอ็งแล้ว ตามสบายเลยนะ คิดซะว่าเหมือนบ้านของตัวเองก็แล้วกัน บ้านนี้ข้าอยู่คนเดียวมานาน ลูกเมียก็ไม่มี บ้านมันอาจจะเล็กไปหน่อย แต่ก็พออยู่ได้ เดี๋ยวข้าจะเข้าไปในหมู่บ้าน ไปบอกพ่อผู้ใหญ่ ให้นำเรื่องที่เราคุยกัน ไปแจ้งให้ชาวบ้านรู้ล่วงหน้า เรื่องที่ว่านี้ก็คือ ถ้าวัวควายใครหายก็ให้มาบอกข้าด้วย เมื่อพรานสิงห์พูดจบ ก็รีบเดินผละออกไปทันที พร้อมกับเอาผ้าขาวม้าสีแดงมัดโพกหัวไปด้วย เพื่อกันแดดในยามสายตอนใกล้เที่ยง เมื่อพรานสิงห์เดินออกไปแล้ว ไอ้บุญเหลือก็จัดเตรียมสิ่งของที่ตนนั้นได้นำมา ตรวจเช็คระบบกลไกต่างๆของปืน ว่าพร้อมใช้งานหรือไม่ เมื่อทุกอย่างยังสมบูรณ์ดี บุญเหลือก็เอนตัวลงนอนอย่างช้าๆเพื่อจะพักผ่อน พักผ่อนได้ไม่นานนัก ก็รู้สึกตัวลืมตาขึ้นมา เมื่อพรานสิงห์นั้นเดินมาถึง ข้าไปบอกชาวบ้านทุกคนที่เลี้ยงวัวไว้แล้ว ที่เหลือเราก็แค่รอเวลาเท่านั้น พรานสิงห์เอ่ยขึ้นทันที หลังจากผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ ทั้งสองคนก็ได้รับข่าวดีในช่วงเช้าของวันหนึ่ง มีชาวบ้านคนหนึ่งเดินจ้ำอ้าวๆมาด้วยสีหน้าตกอกตกใจ ตะโกนร้องเรียกพรานสิงห์มาแต่ไกล พรานสิงห์ พรานสิงห์ มีอะไรหรือ มาตะโกนโวกเวกเรียกข้าแต่เช้ามืด พรานสิงห์ตอบออกไป ชาวบ้านคนนั้นพูดต่อมาเร็วปรือ วัวของฉันที่เลี้ยงเอาไว้ถูกเสือลากไปกินเมื่อคืนนี้จ้ะพรานสิงห์ เมื่อได้ยินดังนั้นแล้วพรานสิงห์และชายปริศนาที่มีนามว่าบุญเหลือก็ไม่รอช้า รีบเก็บของใส่ย่ามทันที ทั้งคู่ได้เตรียมพร้อมไว้นานแล้วเหลือเพียงแค่รอฟังข่าวเท่านั้น ปืนพร้อมลูกปืนพร้อมและเอามีดเหน็บเอวไปอีกคนละหนึ่งเล่ม ไป เอ็งนำทางข้าไปดูสิ ว่าวัวของเอ็งเนี่ยเลี้ยงไว้ตรงไหน ก่อนที่เสือมันจะลากไปกิน พรานสิงห์พูดขึ้นพร้อมกับเอามือที่กำลังมวนยาสูบใบตองอยู่ เมื่อมาถึงยังสถานที่พรานสิงห์กับเจ้าบุญเหลือก็ตรวจดูร่องรอยเห็นรอยเสืออย่างชัดเจน เสือตัวนี้ตะบะมันแก่กล้านัก ดูจากรอยและการล่าของมัน เจ้าวัวเคราะห์ร้ายตัวนี้แทบจะยังไม่ทันได้กระดิกตัวเลย ในระหว่างที่เสือตัวนี้มาสังหาร ไม่มีรอยวิ่งเข้ามาของเสือ รอยที่เห็นสันนิษฐานได้ในตอนนี้คือ เสือมาเดินเข้ามาลากเหยื่อออกไปอย่างดื้อๆอย่างไงอย่างนั้น เหมือนเจ้าวัวตัวนี้จะถูกมนต์สะกดให้ตัวแข็งไปชั่วขณะ เจ้าบุญเหลือพูดขึ้นพร้อมกับก้มลงมองไปตามพื้น นากลับไปก่อนนะ ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันกับพรานสิงห์ บุญเหลือพูดบอกชายผู้นั้นที่เป็นเจ้าของวัว หลังจากชายผู้นั้นกลับไปแล้ว ทั้งสองคนก็ได้ปรึกษาหารือกันอยู่ครู่หนึ่ง ทั้งสองคนก็ได้มองไปยังทิศทางที่ตนจะไป ภาพที่เห็นคือ มีภูเขาที่สูงใหญ่สลับซับซ้อนกันไปมา ไม่ต่างอะไรกับกำแพงที่สูงเฉียดฟ้า แต่ทั้งสองคนก็ไม่รอช้าให้เวลาต้องเสียไป รีบเดินสะกดตามรอยเสือทันที ผ่านดงแล้วดงเล่าลงหุบบ้างขึ้นหุบบ้าง รอยที่ทั้งสองคนเดินตามนั้นก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด พรานสิงห์ก็พูดขึ้นทำลายความเงียบ ในระหว่างการเดินสะกดรอยว่า มันเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนวะ ดูจากร่องรอยมันเดินไปพร้อมกับปากที่ยังคาบเหยื่ออยู่ เห็นไหมรอยขาวัวตัวนั้นลากเป็นทางไปกับพื้น แล้วแกก็หัวเราะหึๆเบาๆในลำคอ แต่บุญเหลือก็ไม่ได้เอ่ยปากพูดอะไรต่อปล่อยให้ความเงียบเข้ามาแทนที่เหมือนเดิม ครึ่งชั่วโมงต่อมา ทั้งสองคนก็ต้องหยุดชะงักลงในทันที เมื่อมีกลิ่นสาบสางลอยมาตามลม บัดนี้ทั้งสองคนได้มองตากันเหมือนจะรู้ใจกันเป็นอย่างดีแล้วออกเดินตามรอยต่อไปอย่างระวังตัวที่สุด ปืนในมือขึ้นลำพร้อมยิงได้ทุกเมื่อถ้าถึงเวลาจำเป็น ยิ่งเข้าใกล้กลิ่นก็ยิ่งเหม็นขึ้นเรื่อยๆ บัดนี้ทั้งสองคนหัวใจเต้นสั่นระรัวเหมือนดังกลองเพล และแล้วทั้งสองคนก็เดินมาหยุดอยู่ตรงพุ่มไม้ขนาดใหญ่ ต้นไม้ไม่ใหญ่มากนัก แต่มันแผ่กิ่งก้านสาขาต่ำเรียดิน มีเสียงแมลงวันบินอื้ออึงอยู่ข้างใน พร้อมกับกลิ่นที่เหม็นสาบอย่างรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสองคนค่อยๆใช้ปลายลำกล้องปืนแหวกพุ่มไม้นั้นออกมาเพื่อดูด้านใน สิ่งที่ทั้งสองคนได้พบเห็นก็คือวัวตัวขนาดใหญ่ มีรอยกัดแทะไปบ้างแล้ว ทั้งสองคนจึงไม่รอช้า รีบมองหาทำเลไว้ขัดห้างทันที ทั้งสองคนต่างก็พากันรีบหาไม้สำหรับเอาไปพาดเพื่อขัดห้าง แต่ครั้งนี้ดีหน่อย พรานสิงห์แกเอาเชือกมาด้วย จะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งจักตอกไม้ไผ่เพื่อเอามามัด กว่าทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทาง เวลาก็ล่วงเลยเข้าสู่ยามบ่ายแก่ๆ บัดนี้ทั้งสองคนก็ได้นั่งอยู่บนห้างเรียบร้อยแล้ว นกนานาชนิดก็เริ่มบินเข้าสู่รวงรัง แสงแดงๆจากอาทิตย์ที่กำลังอัสดงก็เริ่มสาดส่องลอดผ่านแนวไม้เข้ามา มันบ่งบอกให้ทั้งสองคนรู้ว่า เวลาแห่งความเป็นความตายกำลังคลืบคลานเข้ามาแล้ว ไม่นานนักความมืดมิดก็เริ่มเข้ามาแทนที่ บัดนี้ป่าก็เริ่มเงียบสงัด มีสายลมพัดมาอยู่บ้างเป็นระยะ ทั้งสองคนก็ได้แต่นั่งรออย่างใจจดใจจ่อ ข้าว่าเรากินข้าวกันก่อนเถอะวะไอ้บุญเหลือ ตอนนี้มันก็ยังไม่ดึกมากนักหรอก พรานสิงห์พูดขึ้น พร้อมกับเอามือล้วงเข้าไปในย่ามหยิบเอาห่อข้าวเหนียวออกมา ซึ่งทั้งสองคนนั้น ทั้งพรานสิงห์และบุญเหลือ ก็มีเสบียงติดตัวมา เพื่อที่จะอยู่ได้ในระยะเวลา3 วัน ฉันยังไม่หิวจ้ะ พรานสิงห์หิวก็กินก่อนเลย บุญเหลือพูดขึ้น เออ งั้นข้ากินข้าวรองท้องก่อนนะ เดี๋ยวโรคกระเพาะของข้าจะกำเริบ พรานสิงห์พูดขึ้น เกือบตลอดทั้งคืน ที่ทั้งสองคนนั่งเฝ้าซาก ก็ไม่มีอะไรย่างกลายเข้ามาเลย นอกจากหมาจิ้งจอก ที่เข้ามาขโมยเอาซากแค่ 2-3 ครั้งแล้วก็ผละหนีไป อาทิตย์เริ่มเปล่งแสงสีทองเรืองรองมาอีกครั้งในเช้าของวันใหม่ ทั้งสองคนก็ลงมาจากห้างเพื่อทำธุระส่วนตัว เสร็จแล้วก็รีบขึ้นนั่งบนห้างต่อ จะใช้เวลากลางวันเป็นเวลาพักผ่อนเอาแรง เพื่อจะนั่งเฝ้าซากต่อในช่วงกลางคืน เมื่อเริ่มเข้าสู่ราตรีที่สอง แสงสว่างที่เคยมี บัดนี้ก็เริ่มดำมืดสนิทอีกครั้ง ก่อนที่จะค่ำลง มีเมฆฝนตั้งเค้าทำท่าจะตก ลมก็พัดยอดไม้เอ็นอ่อนไปมา ส่งเสียงดังกอดแกรดอยู่เป็นระยะ ข้าว่าคืนนี้ฝนตกแน่นอนเลยวะ พรานสิงห์พูด ตกก็ดีสิ น้ำฝนจะได้กลบกลิ่นของเรา ที่อยู่บนพื้นดิน บุญเหลือพูด หลังจากทั้งสองคนพูดคุยกันได้ไม่นานนัก ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก พร้อมกับฟ้าที่แลบแปรปราบอยู่ตลอดเวลา ทั้งสองคนนั่งขดตัวงอจากความเหน็บหนาวอยู่แบบนั้นนานนับชั่วโมง หลังจากพายุฝนในยามดึกได้ผ่านพ้นไป ป่าก็เริ่มกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง บางครั้งก็ได้ยินเสียงนกกระพือปีกผึบๆสลัดน้ำฝนออกจากตัว ที่ดังเล็ดลอดออกมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆ เสียงเก้งกวางร้องเป๊บเป๊บมาจากไกลๆ หมอกก็เริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆ แต่ทันใดนั้นเอง ทั้งสองคนหัวใจแทบจะหยุดเต้น เมื่อได้ยินเสียงโฮกสนั่นที่ดังไม่ไกลจากจุดที่ขัดห้างมากนัก มันมาแล้ว พรานสิงห์พูดลอดไรฟันออกมาพร้อมกับกัดกรามแน่น ตอนนี้ทั้งสองคนก็ค่อยๆเอาปืนออกมาจากถุงพลาสติก ที่ห่อกันฝนไว้อย่างดี เอาออกมาให้มีเสียงเบาที่สุด ทั้งสองคนนั่งเงียบกริบเหมือนกับจะไม่หายใจ เสียงโฮกสนั่นนั้นได้ดังอยู่ 2-3 ครั้งก็เงียบหายไป ป่าที่เคยมีเสียงของสัตว์นานาชนิด มาบัดนี้ก็เงียบงันเหมือนโดนต้องมนต์สะกด พรานทั้งคู่ ได้จ้องประสานตากันในความมืดเมื่อได้ยินเสียงของสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่กำลังค่อยๆเดินเข้ามายังซากของวัวตัวนั้น กลิ่นสาบล่องลอยมาตามลม ขนาดว่านั่งอยู่บนห้างก็เหม็นจนแทบจะสำลัก บัดนี้พรานทั้งคู่เหมือนกับตกอยู่ในห้วงของความฝัน เมื่อได้เห็นกับสิ่งที่กำลังเดินมาอย่างซาก ตัวมันครึ่งคนครึ่งเสือ บางครั้งก็เห็นเป็นเสือเดินมา และในบางครั้งก็กลายเป็นคนเดินมา หน้าตาสลับเป็นคนนั้นบ้างคนนี้บ้างสลับไปมานับสิบคน พรานทั้งสองคนได้แต่จ้องมองยังทำอะไรไม่ถูก เหมือนโดนมนต์สะกดณจังงังยังไงอย่างนั้น กว่าพรานทั้งคู่จะดึงสติกลับมาได้ก็ตอนที่ได้ยินเสียงโฮกสนั่นมาอีกครั้ง ไอ้บุญเหลือ ยกปืนประทับบ่าทำท่าพร้อมยิง เพียงแค่ไม่กี่อึดใจต่อมา เสียงปืนลูกซองยาวลงอาคมจากพรานพเนจรก็แผดคำรามดังกึกก้องพร้อมสะกดป่าให้หยุดนิ่งไปชั่วขณะปืนแก๊ปในมือของพรานก็ดังเปรี้ยงตามมาเป็นนัดที่สอง เสือสมิงโดนลูกปืนเข้าทั้งสองกระบอก เข้าอย่างจังมันนอนดิ้นพล่านอยู่กับพื้น พรานพเนจรก็ซ้ำไปเป็นนัดที่สองและนัดที่สามตามมาเป็นลำดับ จนเสือสมิงไพรตัวนั้นนอนแน่นิ่งไป เมื่อผ่านเหตุการณ์นั้นมา พรานทั้งคู่ถึงกับเป่าปากและถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก มันจบแล้วไอ้บุญเหลือเอ้ย เราทำสำเร็จแล้วพรานสิงห์พูดขึ้นพร้อมปากที่สั่นเทาแกดีใจจนน้ำตาไหล เรานอนกันเถอะพรานสิงห์ ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วบุญเหลือพูดขึ้น กูหลับไม่ลงว่ะเอ็งนอนไปคนเดียวเถอะพรานสิงห์ตอบ หลังจากนั้น บุญเหลือก็เอนตัวลงนอน ส่วนพรานสิงห์เอาบุหรี่มาจุดสูบ เมื่ออาทิตย์เริ่มโผล่ขึ้นมา ฝูงวิหกนกกาและสัตว์นานาชนิด ก็ออกมาจากโรงรัง พรานทั้งสองก็รีบไต่ลงมาจากห้างเพื่อมาดูผลงานของตน ภาพที่พรานทั้งสองคนเห็นคือเสือโคร่งลายพาดกรขนาดใหญ่ นอนจมกองเลือดอยู่ นอนตายตาค้างอยู่บนพื้นดิน พรานทั้งสองคนก็พูดขึ้นว่า อโหสิกรรมให้พวกข้าด้วยนะ หลังพูดจบพรานทั้งสองคนก็เดินผละออกจากจุดนั้นมาทันที เพื่อมุ่งหน้าเข้าไปยังหมู่บ้าน พรานทั้งสองคนก็ได้เดินไปพลางคุยไปพลางตามประสาคนเดินทาง อารมณ์ไม่ตึงเครียดเหมือนรอบแรกที่เดินมา ในระหว่างที่ทั้งสองคนเดินเกือบจะถึงหมู่บ้าน พรานบุญเหลือก็พูดขึ้น เราแยกทางเดินกันตรงนี้ฉันทำหน้าที่เสร็จแล้วอ้าวไอ้บุญเหลือ เอ็งไม่เข้าไปในหมู่บ้านด้วยกันหรือพรานสิงห์พูดมาเร็วปรือ ไม่ดีกว่าจ้ะพรานสิงห์ อย่ารั้งฉันไว้เลยฉันมีสิ่งที่จะต้องทำอีกบุญเหลือพูดขึ้น อ้าว ถ้างั้นก็ตามใจเอ็งข้าขอบใจเอ็งมากนะ พรานสิงห์พูดขึ้นพร้อมกับเอามือตบไหล่พรานบุญเหลือเพื่อขอบคุณ แล้วทั้งคู่ก็เดินแยกจากกันตรงนั้น เมื่อพรานสิงห์ถึงหมู่บ้านก็ได้บอกให้คนในหมู่บ้านทราบข่าวชาวบ้านทุกคนต่างดีใจ พร้อมปิดหมู่บ้านเลี้ยงฉลองกันยกใหญ่ หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านพ้นไป หมู่บ้านแห่งนี้ก็กลับมาสุขสงบอีกครั้ง ชาวบ้านก็ได้เข้าป่าล่าสัตว์กันเหมือนเดิมมีชาวบ้านอื่นแวะเวียนเข้ามาทำการค้าขายอย่างไม่ขาดสาย3 ปีต่อมาพรานสิงห์ก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ส่วนพรานพเนจรบุญเหลือหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครทราบข่าวอีก เหลือไว้เพียงแค่ตำนานให้คนได้เล่าขานสู่ลูกหลานฟัง จบบริบูรณ์ขอบคุณครับที่รับฟัง กดติดตามกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าดีๆยังมีอีกมากมายครับ